สวัสดีวันนี้ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวจิงกระเบลนางฟ้าพวยประทานลงมากับเมนูครีมฮอร์นยูนิคอนเมนูนี้เนี่ยคือมีเพื่อนๆคอมเมนต์ขอมาเนอะเราก็นี่แบบว่าเป็นสาวกสาวๆโพนี่เหมือนกัน <laughs> ซ้อมทำมีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวที่เป็นแป้งพายวนๆบนกรวยกันก่อนนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นแป้งพายสำเร็จรูปนะ อันนี้เราซื้อมาจากแมคโครเขาไม่ได้จ่ายบอกก่อน แต่ว่ามาแนะนำให้เพื่อนๆเผื่อแบบว่าใครไม่สะดวกจะรีดพายรีดอะไรคือจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่สะดวกรีดพายเพราะว่าไม่อยากจะใช้มาการีนแล้วตอนนี้ครัวเราไม่ได้มีแอร์เพราะฉะนั้นน้องจะละลายเร็วมากๆเลย ก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลย มาเป็นอย่างนี้ก่อนละกันเนอะเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าต่อไปห้องครัวเราอัปเกรดแล้วเราจะมาทำพายให้เพื่อนดูแน่นอนนะจ๊ะหยิบเขาออกมาจากถุงเลยเดี๋ยวเราจะโรยแป้งลงบนโต๊ะสักเล็กน้อยเนอะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดวางแป้งลงไปเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นมีดตัดพิซซ่าถ้าเกิดใครไม่มีใช้มีดธรรมดาก็ได้ในการตัดเขาออกมาเป็นเส้นๆขนาดประมาณหนึ่งนิ้วตัวนี้มันเหมือนเป็นแป้งพายที่เขาเอาไว้ทำพายสามเหลี่ยมเพื่อนนึกออกใช่ไหมพอพับมามันก็จะจับจีบเป็นสามเหลี่ยมใส่ไส้ได้เลยอะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูครีมฮอร์นของเราตัวนี้อาจจะมีรอยต่อนิดนึงเนอะเพราะว่าเราไม่ได้รีดออกมาให้เขาเป็นแผ่นยาวๆเองจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นกรวยยาวๆแบบนี้ทาไขมันให้รอบๆเขาเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาแป้งอบออกมาแล้วมันติดนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะหาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ถ้าเพื่อนหาซื้อไม่ได้ สามารถที่จะใช้เป็นกระดาษฟอยล์อ่ะมาขดให้เป็นรูปลักษณะกรวยแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้แทนได้เหมือนกันนะจ๊ะหยิบมาเป็นหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มแปะเขาเนื้อจากตรงนี้ แล้วก็วางในมุมเฉียงๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆหมุนเหมือนเพื่อนๆพันด้ามไม้แบตเพื่อนก็เกยประมาณนี้เนอะกดๆเขาหน่อยแล้วก็พันต่อไปเลยจ้าแป้งที่เอามาโรยที่โต๊ะเนี่ยก็ระวังอย่าเยอะมากจนเกินไปนะเอาแค่พอประมาณพอเพราะว่าเกิดมันเยอะมากเกินไปเนี่ยไม่เกิดความเหนียวอ่ะแล้วนางจะไม่ติดกันได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราเก็บเขานิดนึงไม่ให้มีรูเวลาที่เราใส่ครีมลงไปอ่ะมันจะได้ไม่ <laughs> ออกมาแบบนำวางใส่ถาดเลยนำเข้าอบเลยอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสไฟบนล่างพัดลมเป็นเวลา ห้า นาทีจากนั้นเพื่อนๆลดอุณหภูมิต่ำลงมาให้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสอบต่อประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีน้องเขาสุกออกมาแล้วเพื่อนก็นำออกมาพักเอาไว้ให้เย็นนำเจ้าตัวแกนเหล็กออกนะจ๊ะแค่ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของครีมกันเลยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีม สองร้อย มิลลิลิตรตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง สอง ช้อนโต๊ะหรือถ้าเพื่อนชอบหวานน้อยหวานมากอะไรก็ปรับน้ำตาลตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยและกลิ่นวานิลาอีกหนึ่งช้อนชาจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตะกร้อไฟฟ้าตีเขาจนมีลักษณะที่ขึ้นฟูแบบนี้เลยทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งครีมออกเป็นสามส่วนเนอะเราจะผสมสีก็จะมีสีฟ้าสีม่วงสีชมพู นะจ๊ะไส้ของเจ้าตัวครีมฮอนน่ะเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยถ้าที่เขาขายกันนะส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นบัตเตอร์ครีมเนอะถ้าเพื่อนชอบบัตเตอร์ครีมจะกินอย่างนั้นก็ได้แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเลี่ยนเกินไปวิปครีมให้ความเบาอ่ะรู้สึกว่ากินแล้วไม่เลี่ยนกินได้เยอะแต่มันก็อ้วนเหมือนกันแหละส่วนนั้นนี่เราก็นำเข้าใส่ถุงบีบเลยโดยหัวบีบที่ใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวบีบดาวแปดแฉกใช้เป็น spatula เนอะค่อยๆตักป้ายสีชมพูลงไปก่อนข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เป็นสีม่วงข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าเวลาที่เราบีบครีมออกมาใส่ในตัวแป้งพายของเราอ่ะมันจะได้มีความ rainbow rainbow pony pony ม้ายูนิคอร์นขี่สายรุ้งพุ่งออกมาอะไรก็ว่าไปโอเคเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยนะจ๊ะครีมของเราพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะบีบครีมลงไปข้างในเลยซึ่งออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งโรยไอซิ่งบริเวณข้างหน้าเขาหน่อยตามด้วยเป็นพวกเกล็ดน้ำตาลมาชิมกันนะจ๊ะ อืมบอกเลยว่ามันอร่อยตรงครีมนั่นแหละ ใครว่าก็ทำแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ข้างล่างนี้ด้วยนะจ๊ะอยากจะให้ทำเมนูอะไรก็เมนต์บอกไว้ได้เลยทำอะไรกินดีทุกวันพุธศุกร์หกโมงเย็นยังไงก็ฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะเอาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดฮิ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 เราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย